I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Hi guys, welcome back to my channel Exchanges with Jeynah. อยากจะบอกว่าที่มาของเพลงในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องนี้ค่ะ คนเราเวลาที่คบกันแรก ๆนะคะ ก็มักที่จะแสดงด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาค่ะ แต่ว่าพอคบกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเรา comfortable หรือว่าอบอุ่นใจนะคะ เราก็จะแสดงตัวตนในทุกๆมุมของเราออกมาแม้กระทั่งในด้านที่แย่ๆด้วย แล้วเราก็หวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะสามารถยอมรับเราได้ ยอมรับในตัวตนที่เป็นจริง ๆ ของเราได้ นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของ cover ของเพลงในวันนี้นะคะ และ cover ของเพลงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลง At my worst At my worst ก็คือช่วงเวลาที่ฉันแย่ที่สุดนะคะ เป็นช่วงที่แบบจุดต่ำที่สุดของฉันเลยก็ว่าได้ค่ะเอาละค่ะ ก็วันนี้นะคะนอกจากจะเป็น cover แล้วนะคะ ก็ยังจะมาแปลเนื้อเพลงภาษาอังกฤษให้กับทุกคนนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ร้องตามได้ง่าย เพราะว่าจังหวะไม่เร็วมากค่ะ แล้ว guest ของเราในวันนี้นะคะก็คือพี่ตุ๋มค่ะปรบมือให้หน่อย <laughs> แต่ว่าวันนี้พี่ตุ๋มไม่ได้มานั่งข้างๆ ก็จะมามโนนะคะเป็นพี่ตุ๋มทิพย์นะคะ มานั่งข้างๆ ตรงนี้ <laughs> แล้วก็เล่นกีตาร์เนาะก็ช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบนะคะว่าเราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ แต่ว่าพี่ตุ๋มก็ใจดีมากๆนะคะ ที่เล่นเพลงอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้นะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ ขอไลค์ให้พี่ตุ๋มหน่อยค่ะ Thank you. Okay everyone, let's get started. เดี๋ยวจะร้องไปท่อนหนึ่งเป็นช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็จะแปลแล้วก็ค่อยต่อด้วยเพลงนะคะ ทีนี้ต้องขออนุญาตใส่หูฟังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ตุ๋มไม่ได้มานั่งเล่นดนตรีสดตรงนี้นะคะ ต้องฟังอาศัยฟังคลิปพี่ตุ๋มจากตรงนี้จะได้ลองให้ตรงกับดนตรีของพี่ตุ๋มค่ะ Okay, so let's get started now. พี่ตุ๋มยิ้มหน่อยค่ะ หยอกหยอกหยอก Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh I don't pretend. Stick by my side even the world is giving in. โอเคค่ะ มาแปลท่อนแรกกันเลยนะคะ Can I call you baby คือคำว่า call ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าโทรนะคะ แต่แปลว่าเรียกค่ะ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักได้ไหม Can you be my friend ในที่นี้ก็คือเรามาเป็นเพื่อนกันได้ไหม Can you be my lover up until the very end? Can you be my lover คือนอกจากเพื่อนแล้วก็คือมาเป็น lover หรือว่ามาเป็นสุดที่รักของฉันด้วย until the very end จนกระทั่งในท้ายที่สุดก็คือเป็นไปตลอดไปนั่นเองค่ะ Let me show you love ก็คือให้ฉันได้มีโอกาสได้แสดงความรักกับเธอหน่อยได้ไหม Oh I don't pretend pretend แปลว่าเสแสร้งนั่นเองค่ะ ฉันไม่ได้เสแสร้งนะ อันนี้คือเรื่องจริง Stick by my side stick by my side คืออยู่เคียงข้างฉันนะคะ อยู่ข้างๆกัน Even นะคะ แม้ว่า the world is giving in ก็คือโลกนี้จะพังทลาย โลกนี้จะสลายไปนั่นเองค่ะ Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. โอเคค่ะท่อนนี้นะคะ Oh don't worry นะคะ Don't worry ก็คืออย่ากังวลไปเลย Don't you worry คุณอย่ากังวลไปเลย I'll be there ฉันจะอยู่ตรงนั้นกับคุณ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ Whenever you want me ก็คือเมื่อไรก็ตามหรือทุกๆโอกาสหรืออตลอดเวลานะคะที่คุณต้องการฉัน โอเค ถึงท่อนฮุกแล้วนะคะก็คือ I need somebody who can love me at my worst. I need somebody ก็คือฉันต้องการใครสักคนหนึ่ง who can love me at my worst แปลว่าคนที่จะรักฉันหรือยอมรับฉันในจุดที่แย่ที่สุดหรือด้านที่แย่ที่สุดของฉันได้ No I'm not perfect รู้แหละว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่ perfect but I hope you see my worth. But I hope ก็คืออแต่ว่าฉันก็หวังว่า you can see my worth ก็คืออคุณจะเห็นคุณค่าในตัวฉันคำว่า worth นะคะ อย่าลืมออกเสียงตัว th นะ
Okay.
Cause it's only you cause ในที่นี้ก็คือมาจากคำว่า because นั่นเองค่ะ แปลว่าเพราะว่า โอเค it's only you ก็คือมีแต่คุณเท่านั้น Nobody knew nobody knew ก็คือไม่มีคนใหม่ไม่มีใครอื่นนะคะ I put you first ก็คือฉันให้คุณมาที่หนึ่งเป็นที่สุดของฉันแล้ว And for you girl โอเค original song นะคะ ก็เป็น and for you girl เพราะว่าเป็นผู้ชายร้องให้กับผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่ว่า Teacher Jeynah เปลี่ยนเป็น boy เพราะว่า โอเค <laughs> Teacher Jeynah เหมือนร้องร้องแบบตรงข้ามอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือร้องให้ผู้ชายนะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็เป็น girl ปกติก็ได้ค่ะ And for you girl ก็คืออและสำหรับคุณนะสาวน้อยหรือว่าถ้าเป็น boy ก็แบบสำหรับคุณนะคุณผู้ชาย or whatever <laughs> โอเค แล้วแต่จะเรียกนะคะ I swear I'll do the worst ก็คือ I swear แปลว่าฉันสาบานเลยว่า I'll do the worst ก็คือฉันจะแสดงด้านที่แย่ที่สุดของฉันออกมาให้คุณเห็น ก็หมายความว่าฉันในที่นี้ก็คือจะสื่อประมาณว่าฉันเชื่อใจคุณมากๆเลยที่จะแสดงตัวตนแบบทุกๆด้านทุกๆมุมของตัวเองออกมาให้คุณได้เห็น Ooh, If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh I don't pretend. I'll be right here, baby, you know I sink or swim. โอเคค่ะ ท่อนต่อไปนะคะ If you stay forever โอเค ถ้าคุณ stay แปลว่าอยู่นะคะ uh, forever ก็คืออยู่ตลอดไป ถ้าคุณจะคบกับฉันตลอดไปหรืออยู่กับฉันตลอดไป Let me hold your hand let me ก็คืออนุญาตให้ฉันนะ หรือให้ฉัน hold your hand ก็คือจับมือของเธอไว้ หรือว่ากุมมือของเธอไว้ I can feel those places in your heart ฉันจะเติมเต็มช่องว่างนะคะ those places place ก็คือสถานที่หรือว่าในที่นี้หมายถึงช่องว่างนั่นเองค่ะ in your heart ก็คือในหัวใจของคุณก็คือเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของคุณ no one else can นะคะ ก็คือไม่มีใครอื่นสามารถทำได้ แล้วก็ท่อนนี้ก็เหมือนกันค่ะ Let me show you love or I don't pretend ก็คือให้ฉันแสดงความรักต่อเธอนะ Oh I don't pretend ก็คือแล้วฉันก็ไม่ได้เสแสร้งด้วย I'll be right here ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละนะคะ now ก็คือในตอนนี้อยู่กับคุณตลอดนะคะ You know I'll sink or swim คุณก็รู้นะคะว่าฉันจะ โอเค ถ้าแปลตรงๆนะ ฉันจะจมน้ำหรือฉันจะว่ายน้ำ <laughs> โอเค ในที่นี้หมายถึงอะไร อันนี้เป็น idiom นะคะ เป็นสำนวนที่หมายถึงว่าร่วมหัวจมท้ายกันไปด้วยกันนะคะ จะจับมือนะคะ แล้วเดินฝ่าทุกอุปสรรคนะคะ แล้วก็ไปในทุกๆช่วงของชีวิตด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Ooh, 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 ooh. I need somebody who can love me at my No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Thank you. พี่ตุ่มยิ้มหน่อยค่ะ อียิ้มแล้ว เย้จบแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ได้เคลมไว้ก่อนนะคะ ว่าไม่ได้เป็นแบบ professional singer อะไรอย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบนักร้องมืออาชีพอะไร แต่ว่าคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ผ่านเพลงได้มาก ๆ เพราะว่านอกจากจะได้คำศัพท์แล้วนะคะ เรายังได้ในเรื่องของกลุ่มคำที่ใช้บ่อยๆ หรือว่าสำนวนอะไรต่างๆ ด้วยค่ะ โอเค แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกด like share subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ตุ่มด้วยนะคะ พี่ตุ่ม thank you so much นะคะ ถึงแม้ว่าพี่ตุ่มจะไม่พูดโต้ตอบกลับก็ตามนะคะ เขาพูดน้อย <laughs> โอเค anyways ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อยากฟังเพลงอะไรอีกก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยว teacher Jeynah นะคะ จะรบกวนพี่ตุ่มเล่นดนตรีอีกรอบนึงค่ะ โอเค I'll see you again next time. Bye bye.
I need somebody who can love me at my worst.